ตัวอย่าง 20 นะครับเขาบอกว่าจงหาอินทิกรัล sin กำลัง 2x cos กำลัง 2x dx นะครับ ตัวนี้แสดงว่าอยู่ในแบบที่2ใช่ไหมเพราะว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ทั้งคู่นะครับ ไอตัวนี้อยากให้ไปดูรายละเอียดเป็นการบ้านนะครับ แต่โดยหลักแล้วนะครับวิธีการก็คือขั้นแรกเราจะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมิติ นะ เข้าช่วยในการคำนวณค่านะครับ สำหรับข้อนี้ใช้ทั้ง2เอกลักษณ์เลยนะครับนั่นก็คือเอกลักษณ์แรกนะครับ sin กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ1ลบ cos 2x ส่วน2เห็นไหม เอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ cos กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ1บวก cos 2x ส่วน2นะครับ แสดงว่าตัวนี้ใช้เอกลักษณ์ทั้ง2แบบเลยนะครับ พอแทนตรงนี้ด้วยเอกลักษณ์ไปแล้วนะครับ ทำยังไงต่อ ให้ไปดูเป็นการบ้านนะครับ ให้ไปดูเป็นการบ้าน สำหรับข้อ 20 นี้วิธีการมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงตรงขั้นตอนที่มันมีการจัดเทอมพวกนี้นะครับ ดังนั้นก็ค่อยๆดูนะครับไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆอ่านไปนะครับ